เป็นมนุษย์พิการอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามสู้ชีวิตครับ
อ๋อ
ไม่ยอมย่อท้อนี่ครับ เห็นไหมสู้ชีวิตไหมครับนี่ขาเดินไม่ได้ครับนี่ลงมาจากบ้านก็ต้องไถลงมาอย่างนี้ครับคุณสมชายมาลีเมาะอายุหกสิบสามปีนะครับเป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวแล้วก็เป็นนายกสมาคมผู้พิการการเคลื่อนไหวของจังหวัดสมุทรสงครามครับอยู่หมู่ที่หกตำบลบางพรมอำเภอบางคนทีตอนนี้กำลังขี่มอเตอร์ไซค์นะครับนี่นะโชว์ให้ดูเลยครับว่าผมพิการก็จริงแต่ผมไม่ย่อท้อต่อชีวิตครับผมเคยเป็นหนุ่มก่อสร้างมาก่อนสุดท้ายตกจากที่สูงนะครับไขสันหลังแตกเลยข้างหลังนี่เดินไม่ได้ครับ
โอ้โฮ
ทำยังไงย่อท้อชีวิตไม่ได้เหรอโอ้สมุทรสงครามมีอะไรเยอะครับนี่ครับมะพร้าว
มะพร้าว อืม
เพราะฉะนั้นผมเริ่มทำมะพร้าวจากการทำลูกกุญแจมาก่อนนะครับนี่นะเป็นพวงกุญแจ
อื
สุดท้ายนะครับมาทำเป็นโคมไฟตั้งโต๊ะโคมไฟติดผาผนังแล้วก็มาทำแก้วน้ำโอ้โหปรากฏว่าได้รับความสนใจครับคนก็สั่งซื้อมาแล้วก็ผมทำเป็นอาชีพมา
ม
ยี่สิบ ปีแล้วครับตามภาพที่ปรากฏอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเผื่อท่านผู้ชมนะครับอยากจะสนใจฝีมือของคนพิการเป็นการช่วยด้วยนะครับก็ติดต่อไปได้เลยนะครับนี่สำหรับพี่เขานี่นะราคาเริ่มต้นไม่แพงแล้วครับชิ้นละหกสิบบาทแต่ที่บอกว่าทำยากๆหน่อยนะครับ
อื้อฮือ
สามพันห้าร้อย ก็มีจึงฝากถึงว่าผู้ที่ย่อท้อจากโควิดบอกว่าอย่าไปย่อท้อเลยขนาดผมพิการขาเดินไม่ได้แต่มันอยู่ที่ใจไงใจเดินใจสู้แล้วก็ความมุ่งมั่นนะครับอยู่กับตนเองเสมอทุกอย่างนั้นทำได้หมดแม้กระทั่งซ่อมรถมอเตอร์ไซค์คนพิการผมซ่อมไม่ฟรีเลยนี่นะโอ้
อืม โอ้โฮ
นี่ใจดีสุดยอดพี่เขานี่นะ
ค่ะโอ้โฮ
อื
ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวจริง
มครับเออครับ
ๆ เนาะใจท่านเข้มแข็งกว่าร่างกายถึงแม้ว่ามันจะไปไม่ได้
เออ
สุดท้ายก็ไปด้วยกันได้ พากันไปทั้งใจทั้งกายค่ะ
เออครับ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง